เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นข่าวที่ประหลาดใจตามหน้าฟีดกับการที่คาร์โล อันเชลติยอดกุนซือชาวอิตาลีโดนปลดออกจากตำแหน่งจากนายใหญ่สโมสรนาโปลีแม้ว่าเพิ่งจะนำทีมเอาชนะเกนเข้ารอบ ยู ซี แอล ได้สำเร็จซึ่งเราเห็นกันไม่บ่อยกับการที่จะมีโค้ชสักคนโดนปลดสองชั่วโมงหลังจากนำทีมชนะมา สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ขอบสนามDARKSIDEในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับดราม่าเกมการเมืองภายในสโมสรนาโปลีในซีซั่นนี้ระหว่างคนเป็นกุนซืออย่างอันเช่และออเรลิโอ เดรอเรนติสประธานสโมสรกันดีกว่าว่าคนคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยรักกันมากแต่กลับต้องมาจบกันแบบนี้มันเป็นเช่นไรโดยออเรลิโอ เดรอเรนติสนั้นร่ำรวยจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ตระกูลของเขาอยู่เบื้องหลังการสร้างหนังดังๆมากมายโดยเฉพาะหนังในตำนานอย่าง The Godfather ที่เคยโด่งดังมาแล้วทั่วโลกมาสามสิบกว่าปีก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนาโปลีเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วและก็ยกระดับจากทีมที่ครั้งหนึ่งเคยจะล้มละลายโดนปรับตกชั้นพี่แกก็ทำอันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นทีมชั้นนำของลีกอิตาลีในยุคปัจจุบันแม้ว่าจะไม่เคยได้แชมป์เซเรียอาแบบเดียวกับยุคทองของดิเอโกมาราโดน่าแต่ทว่านาโปลีก็เป็นทีมระดับหัวแถวของลีกจริงๆท่านประธานเดลอเรนติสดูจะมีความบ้าบอบวกกับมีความเผด็จการอยู่สักเล็กน้อยเขาอยากได้อะไรต้องได้แต่ว่าทุกสิ่งที่เขาทำก็ทำเพื่อความสำเร็จของนาโปลีนั่นทำให้สาวกของสโมสรที่เรียกกันว่านาโปเลตานีรักเขามากๆเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ทุ่มเทให้กับสโมสรมากที่สุดอย่างไม่มีใครเคยทำมาก่อนตอนที่นาโปลีอยู่ในจุดที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ถึงตำแหน่งแชมป์เสียทีเพราะมันเป็นอะไรที่โคตรยากกับการโค่นบัลลังก์ของยูเว่ที่ได้แชมป์ลีกติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ทำให้เขาต้องตัดสินใจตั้งโค้ชที่ได้ชื่อว่าโปรไฟล์ดีสุดในประวัติศาสตร์ของทีมเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคาร์โล อันเชลอตติที่กำลังว่างงานหลังจากที่ออกมาจากบาเยิร์นเมื่อปีก่อนหน้าดีกรีของอันเช่กับคำอวยในประโยคที่แล้วก็ไม่ได้เกินเลยเลยแม้แต่น้อยเพราะอันเช่คว้าแชมป์มาหมดทุกรายการเขาได้แชมป์สี่จากห้าลีกใหญ่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยกับสองสโมสรนั่นคือเอซีมิลานและเรอัลมาดริดรวมทั้งได้รับการยกย่องว่าเป็นโค้ชที่คุมนักเตะระดับโลกมามากมายดังนั้นการมาที่นาโปลีน่าจะเป็นการยกระดับทีมได้แบบชัดเจนทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในซีซั่นแรกแม้ว่านาโปลีจะไม่สามารถแซงหน้ายูเว่คว้าแชมป์ได้แต่ว่าพวกเขาก็จบเป็นอันดับที่สองของลีกและคว้าสิทธิ์ไปลุย ยู ซี แอล ได้สำเร็จอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นพวกเขาก็จะคว้าแชมป์นั่นทำให้ทีมหมายมั่นปั้นมือกับซีซั่นนี้มากโดยเฉพาะทางฝั่งของเดลอเรนติสแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เดลอเรนติสนั้นเซียนอยากจะได้อะไรมากๆคนทำงานตำแหน่งโค้ชอย่างอันเชลติก็มักจะเจอกับเรื่องปวดหัวอยู่ร่ำไปตอนแรกๆก็ไม่เท่าไหร่แต่พอทีมเริ่มทำผลงานไม่ดีเดลอเรนติสเรียกอันเชลติเข้าไปคุยเพื่อหารือถึงการแก้ปัญหาพร้อมทั้งเสนอวิธีต่างๆมากมายแต่ทว่าอันเช่ขอวิใช้วิธีของเขาเองแต่ทว่าหลังจากที่ออกจากห้องประชุมทางเดลอเรนติสกลับไม่ทำตามแบบนั้นเขาของงัดนโยบายของตัวเองขึ้นมาทันทีตอนนั้นนาโปลียิ่งเล่นยิ่งแย่จากที่ออกสตาร์ทเหมือนจะดีกลับกลายเป็นว่าเล่นไม่ออกขนาดเจอกับคู่แข่งที่เหลือสิบคนก็ยังแพ้นั่นทำให้เดลอเรนติสฟาดคำสั่งมาว่านักเตะทุกคนต้องมาค้างที่ศูนย์ฝึกของสโมสรไม่มีข้อโต้แย้งโดยจะกลับบ้านได้แค่ช่วงกลางวันหรือหลังจากซ้อมเสร็จแต่ทว่าหลังจากเสร็จสิ้นธุระป่าปังต้องกลับมานอนที่สโมสร นโยบายนี้ออกมาก็ทำเอานักเตะหลายคนรวมไปถึงอันเช่ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งนักเตะก็มองว่าเอ้าก็กูมีบ้านให้กลับทำไมถึงไม่ให้กูกลับบ้านสุดท้ายก็เริ่มมีการโวยวายตามด้วยความวาคุที่หนักข้อขึ้นเรื่อยๆส่วนอันเช่แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำตามความต้องการของคนเป็นเจ้านายที่ค่อนข้างจะเอาใจของตัวเองอย่างเดียวเวลาผ่านไปบรรยากาศแม่งเริ่มแย่นักเตะเริ่มอึดอัดบางคนมีลูกมีเมียท้องแก่รออยู่ที่บ้านก็กลับไปดูแลไม่ได้แทนที่ผลงานของทีมจะดีขึ้นมันกลับไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยชัยชนะในลีกหายากเหลือเกินพวกเขาไม่ชนะใครติดต่อกันเป็นสถิติแย่สุดของรอบทศวรรษแถมนักเตะในทีมยังเกือบวางมวยกับเอดูอาโดเดลอเรนติสลูกชายท่านประธานเพราะว่าทนรับกฎบ้าบอคอแตกแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วความตั้งใจของเดลอเรนติสคือทุกคนมาอยู่รวมกันเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีและท่านประธานก็ได้แบบนั้นจริงๆเพราะว่านักเตะของสโมสรต่างพร้อมใจกันคว่ำบาตรหนีกลับบ้านกันยกทีมไม่สนกฎเหี้ยอะไรพวกนี้และอันเช่ก็ให้ท้ายเพราะว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้เช่นเดียวกันเมื่อเดลอเรนติสรู้เรื่องเข้าก็โมโหสั่งหักเงินเดือนนักเตะทันทีและสิ่งที่เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากคือการให้ท้ายของนักเตะอันเชลติสิ่งที่เกิดขึ้นเราอาจจะมองว่าเดลอเรนติสงี่เง่าแต่กับว่าแฟนบอลนาโปลีไม่มองแบบนั้นเพราะว่าพวกเขารักเดลอเรนติสทีมจะไม่มีทางมาถึงตรงนี้ได้หากปราศจากความทุ่มเทของผู้ชายคนนี้และก็กลายเป็นพวกนักเตะกลับโดนด่าแทนว่าเป็นพวกไม่รักสโมสรทำเพื่อทีมแค่นี้ก็ไม่ได้ร้องงอแงกลับบ้านเฉยเลยในเมื่อเรื่องมันแย่ทุกด้านเดินกันคนละทางนักเตะประธานแฟนบอลซึ่งคนซวยสุดก็หนีไม่พ้นคนที่อยู่ตรงกลางอย่างคนเป็นโค้ชนั่นคือตัวของอันเช่นั่นเองมันก็เหมือนกับคุณทำงานในบริษัทแหละครับที่แต่ละฝ่ายมีปัญหากันแต่ว่าคุณดันเป็นคนกลางที่ต้องรับมือกับทั้งสองฝ่ายและทางเลือกของเขาคือจะทนต่อทั้งทั้งที่รู้ว่าแม่งไม่มีทางดีขึ้นหรือว่าพอเสียทีเพราะว่าเราก็เป็นบุคลากรที่มีความสามารถยังไงก็หางานใหม่ได้อยู่แล้วซึ่งสุดท้ายบทสรุปก็คือทั้งสองฝ่ายทั้งอันเช่และเดลอเรนติสขอยุติบทบาทนายจ้างกับลูกจ้างเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ทั้งทั้งที่ปีก่อนยังดูรักกันมากเหลือเกินก่อนที่นาโปลีจะแต่งตั้งเจนาโร กาตูโซเข้ามาคุมทีมแทนทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะทำทีมได้ดีขนาดไหนเรื่องของนาโปลีก็สะท้อนให้เห็นถึงสังคมการทำงานเช่นเดียวกันเชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอกันดีกับนโยบายงี่เง่าเอาแต่แทรกแซงจนการทำงานกันแบบไม่มีความสุขซึ่งสำหรับกรณีของเดลอเรนติสแน่นอนว่าเขาเองก็เกินไปแต่จะบอกว่าเขาถูกหรือผิดผลงานของทีมปีนี้จะเป็นคำตอบความบ้าของเขาสร้างนาโปลีมาถึงจุดนี้ทุกคนคงรู้ดีแต่ถ้าหากมีวันที่นาโปลีของเขาล่มสลายชิบหายไม่เหลือซากมันก็อาจจะมาจากความบ้าของเขาเช่นเดียวกันนี่แหละครับ